สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า234บารมีบอนมีบอนที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งโดนจีไปสนีจ๋านะพี่ค่าส่งมาเหมา50จะกี่ต้นก็50จ้ะผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997โทรหรือทักไลน์ add ไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมอ่ะมองกระถาง 5.5 หน้าสวยครับพี่เริ่มไปต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่ทองผกายมากครับพี่หน้าสวยจัดครับพี่นี่เลยส้มแดง เหลืองเขียวกระดูกดำสีสวยมาครบ450จ้ะต้นนี้เลยพี่ทองผกายมา450สวยต้นใหญ่ฟูล้นล้นกระถาง 5.5 นะครับผมนี่เลยหน้าเต็มฟอร์มเต็มสวยมากครับพี่ทองผกายมาศ450แสงจันทร์แสงใดเล่าจะสวยเท่าแสงจันทร์ครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยจ้ะแสงจันทร์ไซส์ใหญ่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่300สวยๆแสงจันทร์300ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เนาะแสงจันทร์สวยๆอีกหนึ่งต้นตรงนี้นี่เลยครับพี่อันนี้หน้าต้นนี้หน้าสว่างมากครับพี่แสงจันทร์300ต้นที่2อันนี้แบบอมแดงนะพี่นะเหลืองแบบว่าเหลืองส้มอมแดงเลย300ต้นที่2แสงจันทร์แสงจันทร์ครับผม แม่ฟ้าหลวง หน้าสวยๆครับพี่นี่เลยแม่ฟ้าหลวง100 100ครับพี่นี่เลยอีกหนึ่งต้นเนาะแม่ฟ้าหลวงนี่จ้ะ100เดียว แม่ฟ้าหลวงวางอยู่ข้างอันนี้ เมืองลิกอครับพี่นี่เลยหน้าด่างชมพูหวานๆครับพี่ต้นนี้ฟอร์มเต็มนี่จ้ะ100เมืองลิกอครับพี่เมืองลิกอและด้านในอุทยาน หลวงราชพฤกษ์100ครับพี่100แล้วก็บางเกิดเกล้าต้นนี้นี่เลยครับพี่อ้วนกลมป้ายสวยแจ่มเลยครับพี่100บางเกิดเกล้าจ้าด้านนี้ เทพสิงหนเป็นบอนเขียวด่างแดงนะพี่นี่เลยแดงฮับครึ่งเลยนะเทพสิงหนครับพี่อ่ะงามๆต้นนี้ด้านข้างครับพี่150จ้ะเทพสิงหน150ครับพี่ด่างแดงฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งครับพี่นี่เลยแดงยันก้านเลยนะแดงยันก้านเลยเทพสิงหน150จ้ะมีต้นเดียวต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อเลยพี่นะต้นนี้สวยๆเลยอ่ะแบ่งไม้เมล็ดต้นนี้ครับพี่ฟอร์มฟูใหญ่ต้นเดียว เต็มถาดครับผมไม้เมล็ดอันนี้มีหน่อแล้วด้วยเดี๋ยวให้ดูหน่อนี่หน่อยังสวยครับพี่ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่ง ไม้เมล็ด เด็ดจริง ต้นนี้400ครับพี่ขอ400ฟอร์มใหญ่ไม้หัวพร้อมหน่อเป็นไม้เมล็ดนะพี่นะไม่ใช่ลูกไม้นะเป็นไม้พร้อมเมล็ดเลยจากฝัก400สวยๆมีหัวแล้วเพราะว่ามีหน่อแบบนี้แล้วสวยๆจ้ะนี่เลย400ไม้เมล็ดจ้ามากันที่ฟากนี้ครับพี่อันนี้เป็นไม้กัดสีไม้ใหม่ ตอนโตกัดสีสวยมากครับพี่ใบบางกัดสีสวยต้นนี้ชื่อว่าดวงใจพิสุทธิ์ครับพี่ผมแบ่งต้นนี้200กลมๆพี่200ดวงใจ พิสุทธิ์ครับพี่ต้นนี้นี่เลยขาวชมพูตอนโตสวยมากต้นนี้จะแบ่งปีศาจแดงสายใหญ่กระถางนี้อันนี้เป็นกระถาง8นิ้วนะพี่ให้ดูฟอร์มข้าง8นิ้ว8นิ้วล้นล้นครับพี่8นิ้วล้นล้นนี่เลยปีศาจแดงแผงลูกตาลหน้าด่างในป้ายนอกครับพี่2,000สวยๆต้นนี้ครับพี่ไซส์ใหญ่ไม้หัวแล้วแหละอ่ะนี่ฟอร์มเต็ม 200ปีศาจแดงแผงลูกตาลหน้าด่างในป้ายนอกกระถาง8นิ้วครับพี่ใหญ่ๆล้นหน้าสวยมากต้นนี้ครับพี่หน้าสวยมากเนาะ มาด้านนี้เป็น ทศกัณฐ์หน้า ทองครับพี่ต้นนี้200 200ทศกัณฐ์หน้าทองนี่เลยครับพี่หน้าแจ่มๆ200แล้วก็ อันนี้เป็น ผู้เฒ่าจันทานี่เลยไม้เหลืองส้มนะพี่ไม้เหลืองส้มชื่อว่าผู้เฒ่าจันทา200สวยๆต้นที่1ครับพี่นี่เลยใครชอบความเหลืองส้มต้นนี้จะผู้เฒ่าจันทานะพี่ต้นที่1ด้านในผู้เฒ่าจันทา200ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2นี่เลยต้นนี้สวยๆเหมือนกันผู้เฒ่าจันทา ไม้เหลืองส้มครับพี่200ต้นที่2จากอาผีเสื้อย้อนกลับมาหาผีเสื้อกันหน่อยผีเสื้อพฤกษาครับพี่นี่เลยบอนสีสวยรูปทรงใบเหมือนผีเสื้อกำลังจะโบยบินทันแนวอันแนวต้นนี้250สวยๆครับพี่ผีเสื้อพฤกษาฟอร์ม 5.5 นะเดี๋ยวนะผมเดี๋ยวไปล้างอ่ะออกมาฟอร์มเต็มให้ดูนี่นี่ไซส์นี้ครับพี่ผีเสื้อพฤกษา นี่ สวยตอนนี้ครับพี่250ผีเสื้อพฤกษาครับพี่นี่เลยสวยๆเหมือนผีเสื้อกำลังโบยบินเนาะแล้วผมจะขึ้นอะไรนะเมื่อกี้อ๋อเมืองเกาะเกร็ดอันนี้แบ่งต้นนี้ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงอันนี้เป็นฟอร์มไซส์กระถาง8นะพี่8นิ้วใหญ่ๆนี่เลยใหญ่ๆล้นๆกระถาง8นิ้วแบ่งต้นนี้850เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงกระถาง8นิ้วครับพี่850ใหญ่ๆหน้าสวยๆจ้า ใบกลมสวยครับพี่เขียวตัดด่างเหลืองส้มต้นนี้เป็นแสงจันแผงนะพี่แสงจันแผงใบกลมบล็อกนี่เลยหน้าสวยสว่างครับพี่เขียวตัดด่างเหลืองส้มเดี๋ยวผมยกให้ดูกระถาง 5.5 นิ้วฟอร์มนี้นี่เลยครับพี่ต้นนี้หน้าสวยจัดแสงจันแผงขอ550จ้ะต้นนี้สวยๆครับพี่550แสงจันแผง แสงจันแผงครับพี่สวยๆจ้ะต้นนี้นี่ใบใหม่ ล่าสุดครับพี่ใบกลมบล็อกเลยนี่ใบเบี้ยใบล่างยังอยู่เลยพี่ยังไม่ทิ้งเกิดมากลมบล็อกเขียวสวยเลยครับพี่ตัดด่างเหลืองส้มแสงจันทร์ แผงครับพี่550แล้วก็ต้นนี้ไม้เหลืองส้มอีกต้นแต่ว่ามีชื่อนะพี่เป็นชื่อว่าโอรสสวรรค์ครับพี่โอรสสวรรค์ไม้ เหลืองส้มมันจะอมไปทางแดงนะพี่ผมดูใกล้ๆนี่เนาะ เล็กๆเขาจะเหลืองส้มแบบนี้ครับพี่อันนี้เปิดใบใหม่แล้วสวยพี่ดูแดงแป๊ดเลยครับพี่เหลืองส้มแดงโอรสสวรรค์ครับพี่ สวยๆต้นนี้จะ350ครับพี่ขอ350โอรสสวรรค์ไม้เหลืองส้มแดงนี่เลยจ้า เพชรเจ็ดสีครับพี่ต้นนี้ด่างดีกัดเม็ดสีแจ่มฟอร์มใหญ่ๆเลยเพชรเจ็ดสีสวยโอ้ยมีหน่อแล้วด้วยพี่เดี๋ยวนะผมแหวกให้ดูนะอันนี้ฟอร์มเต็มก่อนนะพี่ต้นนี้นะเพชรเจ็ดสีเดี๋ยวแหวกหน่อให้ดูนี่เลยครับพี่ด้านล่างปื๊ดแหวกเข้าไปครับพี่2ชั้น3ชั้นนี่มีหน่อมาแล้วครับพี่มีหน่อมาแล้วสวยๆขึ้นทางซ้ายและขวาเลยครับพี่อย่างน้อยๆนะมี2หน่อแล้วเพชรเจ็ดสีต้นนี้ครับพี่ไม้หัวพร้อมหน่อ ต้นนี้ ผมขอ200ครับพี่สวยๆไม้หัวพร้อมหน่ออีก2หน่อนะก็รวมเป็นต้นแม่ด้วยก็เป็น3ต้นในกระถางยังไงก็คุ้มครับพี่สวยคุ้ม200เพชรเจ็ดสีใหญ่พร้อมหัวพร้อมหน่อครับผมอ่ะมณีจันทร์ครับพี่สวยกัดสีแล้วจำๆ150จ้ะเป็นด่างขาวนะชมพูนี่คือเขากัดเม็ดสีนะพี่นะนี่เลยมณีจันทร์ครับพี่150หน้าสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบจ้ะและด้านในชายชนครับพี่แดงๆขออนุญาตเอื้อมนี่เลยชายชนครับพี่100สวยต้นนี้นี่เลยจ้ะ100 100ป้ายแดงแจ่มเลยชายชน100เดียวณเมืองนนท์หน้านี้หน้าเดิม original ครับพี่สวยไซส์ใหญ่150ล้นล้นครับพี่ใหญ่ล้นล้น150ณเมืองนนท์ใหญ่วางอยู่กับรักเอยอันนี้รักเอยครับพี่มี2ต้นในกระถางนะรักเอยรักเอยครับพี่รักเอยรักเอย150 2ต้นในกระถางสวยไซส์ใหญ่เช่นกันนี่หน้านี้นะพี่ สวยๆจ้ะรักเอย150 2ต้นในกระถาง แล้วก็ต้นนี้เป็นลูกไม้ สวยๆอันนี้ผมส่งออกจีนด้วยหน้านี้เนาะเพราะว่าเขาจะเป็นหน้าแบบว่าเม็ดแดงเขาจะแจ่มครับพี่ นี่เลยจุดเด่นนี่เลยเป็นไม้ด่างนะเป็นไม้ด่างนะพื้นเขียวด่างออกขาวออกเหลืองแบบนี้ครับพี่แล้วก็ที่สำคัญคือเม็ดแดงไซส์ใหญ่ สวยหลอดใหม่มาแล้ว นี่ฟอร์มเต็มครับพี่350ลูกไม้ด่างครับพี่เม็ดแดงแจ่มเลยลูกไม้ด่างเม็ดแดงแจ่ม350สวยต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ครับพี่นี่เลยวางอยู่ในตู้ตรงนี้เด่นมากครับพี่35แจ่มแจ่มต้นนี้จ้ะอ่ะมาด้านนี้ บัวสวรรค์ครับพี่ป้ายชมพูหวานแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ100 100ครับพี่บัวสวรรค์100เดียวเทพพระสุธาต้นนี้ครับพี่นี่เลย100 100เทพพระสุธาแล้วก็มีมณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่หน้าแผงสวยนี่เลยมณีแผง100ครับพี่100มณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผงโอ้เทพพระสุธานี่เจออีกหนึ่งต้นครับพี่สวยๆเนาะนี่เลย100ครับพี่ต้นที่2เทพพระสุธาเหลืองเขียวเหนือดวงใหญ่เหนือดวงย้ายใหญ่ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้ว200ครับพี่เหนือดวงใหญ่200ต้นนี้ครับพี่นี่เลยยังแจ่ม นี่เลยด่างแดงยังแจ่มครับพี่200เหนือดวงใหญ่จ้า แดงฉ่ำเวสเกตสวยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่ไม้หัวนี้กระถาง6นิ้วใหญ่ๆล้นๆครับพี่นี่เลยเวสเกต600ครับพี่จัดไปกระถาง6นิ้วใหญ่ๆแม่พันธุ์600หน้าสวยแจ่มมากโฟกัสใกล้ๆอีกทีครับพี่เวสเกตครับพี่เวสเกตนี่เลยวางอยู่ตรงนี้3ต้นสวยมากไซส์ใหญ่สวยแม่พันธุ์600ครับพี่เวสเกตเวสเกต600สวยคุ้มนี่เลยใหญ่แม่พันธุ์และต้นนี้ชื่อว่ามอนเทเร่ครับพี่นี่เลยไม้ด่างสวยแบบนี้แบบนี้แล้วมีพื้นเขียวด่างโบ๊ะบะเลยอ่ะอันนี้ใบใหม่ ล่าสุดครับพี่มอนเทเร่ 400ครับพี่400ต้นนี้นี่เลยหน้าแบบว่าสวยโบ๊ะบ้าจัดใครชอบด่างเยอะต้นนี้จ้ะแล้วก็มีลูกไม้ใบกลมแบ่งต้นนี้เป็นลูกไม้กัดสีนะพี่เนาะลูกไม้กัดสีกัดชมพูแบบนี้ตอนโตกัดชมพูทั้งใบครับพี่อย่างสวยอย่างสวยนี่เลยใบกลมบล็อกฟอร์มเต็มก่อนเดี๋ยวผมเอาใบหลบก่อนนี่ต้นนี้นะพี่นะลูกไม้กลมลูกไม้กลมหน้าชมพูชมพูครับพี่แบ่งเท่าไหร่ดีต้นนี้ขอ400แล้วกันนะพี่400ลูกไม้กลมหน้าชมพูบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งสวยครับพี่400นี่เลยอันนี้ยังไม่สุดนะพี่นะยังไม่สุดยังไม่สุดสุดกว่านี้สวยมากสวยมากแล้วก็สยบปัตตภีสวยไซส์ใหญ่ต้นนี้ สยบปัตตภีไม้สวยนี่เลยต้นใหญ่ครับพี่300ต้นนี้ครับพี่300สยบปัตตภีนี่เลยไม้ด่างชมพูหน้าหวานหวานครับพี่300แล้วก็มีปีศาจแดงต้นนี้ครับพี่สวยต้นใหญ่ใหญ่มากๆนี่เลยใบล้นฝ่ามือครับพี่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่มปีศาจแดงแผง ต้นนี้น้องขอ เดี๋ยวนะ วิใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี้ใบนี้ใบนี้นี่เลยหน้าสวยเลย700ครับพี่700มาต้นนี้ปีศาจแดงแผงใหญ่มากถ้าพี่เทียบจากต้นรอบข้างนะว่าต้นนี้คือ ใหญ่สุดนี่เลยไม้หัวปีศาจแดงแผงครับพี่700ใหญ่ๆมองไม่เห็นกระถางแล้วสวยล้นจัดจ้ะแล้วก็มีคุณพระด้านในด้านในครับพี่ด้านในด้านในนี่เลยคุณพระหน้าเหลืองสวยอยู่ด้วยกันกรงนี้2ต้ง2ต้ง450ครับพี่คุณพระนี่เลยหน้าเหลืองทองอารามแท้เลยตามเรือง450ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1คุณพระอ่ะ450ต้นที่2ครับพี่นี่เลยต้นนี้ ใบใหม่ล่าสุดครับพี่กลางมาแล้วนิดนึงยังกลางไม่สุด450ต้นที่2คุณพระคุณพระและด้านข้างอันนี้ริมนภาครับพี่ต้นนี้เนาะนี่เลย ริมนภาสวยสวยครับพี่ต้นนี้ ขอ350ครับพี่350ริมนภาหน้าสวยๆใบใหม่ล่าสุดครับพี่350จ้าโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะพี่เนาะ234บารมีบอนบอลสีสวยฝากไว้ด้วยจ้ะโทรไลน์หรือ อะไร โทรเลยอะไรทักหาน้องก้อยได้เลยนะผมไปดูด้านนี้เนาะวันนี้สวัสดีครับ